ครับสวัสดีครับนะครับเนาะสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับอยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับเนาะกับมื้อนี้กะ นะครับผู้ลางคนก็ถามว่านะครับ ต้องฝึก โดนปานใดนะครับ จังสียาวใดจังสี <laughs> นะครับจังสีแห่อ้อมบ้านได้จังสีเล่นใส่จังหวะได้นะครับ มื้อนี้นะครับเนาะมีคำตอบนะครับ มีคำตอบเดียว นะครับ ฝึกให้ดูที่สุด นะครับฝึกให้ดูที่สุดนะครับเนาะอันนี้ถ้าเฮาแม่นฝึกหลายฝึกดุ นะครับฝึกดีดฝึกฟังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดจากการฝึกนะครับว่ามันว่าผู้เพิ่นเล่นยาวได้จับพิณมาเพิ่นยาวบ่แม่นนะครับเนาะเพิ่นจะต้องผ่านกระบวนการฝึก นะครับฝึกเท่านั้นนะครับเนาะ นำเทคนิคนี้ไปใส่นะครับฝึกเบิดมือเบิดเว้นนะครับ <laughs> เป็นแท้แน่นอนนะครับนอกจากฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดอยากย่าวเป็น นะครับก็ให้ฝึกหลายๆนะครับเนาะเฮาอย่าเฝ้าไปข้ามคันอย่าเฝ้าไป ยาวในตอน พึ่งฝึกหัดมาบ่โดนนะครับผู้ที่เพิ่นยาวได้เพิ่นฝึกหัดมาเป็นเวลาโดนพอสมควรนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> นะครับผู้ใดที่อยากยาวได้นะครับก็ตั้งใจฝึกนะครับตั้งใจฟังนะครับเนาะ กะ นะครับศึกษาของหลายๆครูบาอาจารย์นะครับแล้วนำมา ประยุกต์ใส่ ในรูปแบบของเจ้าของ นะครับเฮาจังถ่ายทอดออกมาผ่าน นิ้วมือซ้ายผ่านมือขวาของเฮานะครับให้ทุกคนหรือว่าให้ผู้ฟังได้รับชมนะครับว่ากระบวนการเรียบเรียงตัวโน้ตของเฮามันเป็นจังใดนะครับเนาะผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับถ้าแม่นผู้ใดสนใจเรียนออนไลน์ก็087นะครับ932 2717นะครับ0879322717นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆนะครับเนาะขอบคุณครับ